แต่ถ้าเธอฮู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
อืม
ทำไมเธอเล่นแบบนี้ใน TikTok เขาไม่ได้ร้องกันแบบนี้
ไม่ใช่ก็มันเป็นเวอร์ชั่นคนดีไง
มันเป็นเวอร์ชั่นคนดีไง
เป็นคนดีเป็นคนไม่
อ๋อแต่ใน TikTok เขาก็ร้องกันอีกแบบนึง
เราไม่ได้ว่าจะไปแย่งแฟนใครอ่ะ เราเป็นเวอร์ชั่นคนดี
ก็เอา แบบแบบ แบบเธอได้เตรียมมาอีกไหมถ้างั้นอ่ะ
เตรียมเธอลองร้องดิ
อืม มา แต่ถ้าเธอฮู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
อืมอืม เฮาเลิกก็ได้ สิไปตายไสก็ไป บักปึก อืม
บักปื